และนี่คือ Welcome Pass แบบใหม่นะครับ ประจำเดือนมกรานะทุกคน Welcome Pass ปี สองพันยี่สิบหก ครับผมยินดีต้อนรับสู่ปี สองพันยี่สิบหก ปีใหม่แกะกล่องเนาะซึ่งก็จะมี quest ให้เราทำนะครับทำวันเดียวก็เสร็จนะครับ แนะนำให้เล่นหมดอ่าเล่นแบบ หนึ่งหนึ่ง แบบว่าชนะชนะลูกเดียวผ่านนะ ยี่สิบ เกมกับอัปเกรดนักเตะชุยๆอีก สิบ ตัวนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปซื้อ pass กันเลยเนาะทุกคนนี่หนึ่งใบแดงในราคาสำหรับการซื้อ pass ครับเราก็ไปรับของรางวัลกันนะหนึ่งใบแดงมีทองปุ๊บรับของรางวัลไปที่เรียบร้อยครับโดยใน shop เราสามารถเอาตัวของ pass เนี่ยไปแลกซื้อกล่องใน shop ได้เราได้เอ่อกล่องนี้หนึ่งกล่องป่ะ Welcome Pass Diamond Box ครับผมหนึ่งอัน แล้วก็เหลืออยู่ แปดสิบ แปดสิบ ซื้อแพลตินัมได้หนึ่งอันนะครับผมมาโอเคเอาเท่านี้นะคนโด ก็จะเป็นตัวของ Platinum Welcome Box นะครับ กับตัวของ Diamond Box นะ ผมจะเปิดแค่ สอง อันนี้นะครับ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่ในงบ สามเค เริ่มจากกล่องเงินกันก่อน กล่องเงินอันนี้จาก pass นะ กล่องเงินจาก pass นะครับ เปิดแค่อันเดียว M ได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งจุดหก ไอสัตว์ M M แห้งจังอะมาถึงข่าว เฮ้ย อันนี้มีกล่อง Grand Reward ของ Welcome มาให้ด้วยหนึ่งกล่อง โดยของข้างในเป็นการ์ดห้าถึงสิบ ห้าถึงแปด สามถึงแปด แล้วก็หกถึงสิบครับผม ห้าถึงสิบมาให้เราเปิดลุ้นขำๆหนึ่งใบว่ะ ไปเปิดแพลตินัมก่อนละกันใจกูยังเสียวหวาดเสียวอยู่ เอาแพลตินัมแพลตินัมว่ะชาวแชทแพลตินัมขอเงินก็รวย เงินก็คือรวยหมดไม่เอาไอ้ร้อยแปดอย่างอันเดียวพอ ไม่เอาร้อยแปดนะทีมงานพี่ขอแหละหลอกล่อคนดูวุบกูขอไม่เอาร้อยแปดมึงออกร้อยแปดให้กู แม่งเอ้ยเปิดไปเลยกูไม่ล้ำละวับเข้าให้เฮ้ยไอ้เชี่ย top ไปสี่สิบห้ามาดิไปดีสุด <laughs> และกูมาละและกูมาแล้วครับแชท <laughs> ลาปากแล้วมึงเอ้ยห้าถึงสิบร้อยห้าครับผมได้ตัวอะไรก็ตามนั้นแหละใบนี้กูคาดหวังไม่ได้หรอกห้าถึงสิบเปิดใบเดียวเนี่ยหุยไฟมา hard work ซี เอ็ม ใครวะสิบปะนี่เก้าอุ้ยโอเคได้การ์ดการ์ดแบบการ์ดจาก Welcome Pass ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้โอเคยี่สิบสี่ยูโนเจ็ด Wonder Boy best legend บลังดอพี่จะสร้างรอยยิ้มให้พี่ชายไปเลยร้อยแปดปึ๊บยี่สิบสี่ยูฝรั่งเศสปีกซ้ายเอานาเซอร์โคมังสามล้านห้าโอ้โห top prize สี่ห้ากดไปที่ rate บังโดโดดอเด็กซื้อวู้ฮู้บังโดโดเจ็ดโอ้โหยี่สิบสี่ยูเยอรมันใครดิบาเยิร์น ยาเมามูเซียล่า มันก็ร้อยยี่สิบเก้าล้านล้านอ่ะแต่ถามว่าลั่นไหมก็ยังไม่ลั่นว่ะโอ้โห โอ้แพ็คเอเมโรเอเมโรเอเมโรสามใบว่ะแพ็คสองใบเทา เอามาดู M ก่อนนะครับแพ็ค Emerald M มีสิบหกถึงหกสิบสี่ล้านล้านมาดูว่าได้เท่าไหร่ เฮ้บ สี่สิบเก้า ไอ้เหี้ยโอเคโอเคมาร้อยแปดเจ็ดถึงแปดมันก็เหมือนการันตีแปดป่าวะทุกคนใช่ป่ะไปเลยครับผมสูตรโลโก้หาย มาเว้ย บลังดอ อิตาลี เอส ที ใครวะ อิตาลีหน้าเป้าไอ้เหี้ยการันตีแปดแต่มึงให้วีเอลี่กูมานะร้อยแปด แอล อี ยี่สิบสี่ ยู โน เจ็ด Wonder Boy ขอตัวดีๆแบบพลัง top top ขอเห็น แอล อี หน่อยได้ไหม สอง เค วีขอเห็น แอล อี หน่อยทีมงานคนดูอยู่แปดสิบเอ็ดคนถ้าปรับ rate ตอนนี้โอ้โหยี่สิบสี่ ยู สเปนปิก ไม่มีขวาวะ มาโกสยอเรนเต้ว่ะสิบล้านล้านสูตรเอาไอคอนแชทเอาไอคอนแชทปิดกลางการ์ดลองหน่อยครับเอาไอคอนแชทปิดกลางการ์ดนี่แล้วกันสูตรเอาไอคอนปิดกลางการ์ดไปเลยครับปาบ ชีดืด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 ปุ๊บ Wonder Boy อังกฤษ หน้าต่ำ ใครอ่ะ หุย ไอ้เหี้ยรอด พี่หมู ร้อยสามสิบเจ็ดล้าน กูรอดไอ้เหี้ยสุดสุดเอาเอาแชทปิดกลางการ์ดว่ะ แพ็คใหม่ Silver Package กับ Standard สองใบแดงกับหนึ่งแบงค์ฟ้าดู M ก่อนได้เท่าไหร่ป้าบเขาให้ M ได้เยอะสุดแปดล้านล้าน top price เก้าร้อยไป top price เก้าร้อย มาการันตีขั้นต่ำหนึ่งล้านล้านเองเฮ้ยซียู ฝรั่งเศส หน้าเป้า ไอ้ยองเลียโอ้โหออกชิลูโอ้โหไอ้ยอง เบนเซม่าก็ปีนี้ก็หน้าเป้าใช่ปะวะเอามา กล่องที่สองดู M กันไปก่อนครับผมอันนี้จากแพ็ค Silver M เท่าไหร่สามถึงสิบเอ็ด เอาไปสี่ top price เจ็ดร้อยโลโก้หายกูไปเลยครับกูไม่ลำแล้วก็ price เจ็ดร้อยกูไม่ลำแล้วกูไปเลย ฟึบมา ปีมาอย่างดีเมื่อกี้อุ๊บซียูอีกแล้ววะแก้มือ มาเลสเจ็ดเคโอ้ยซียูแพงปะเนี่ย เอาดีๆแพ็ค Silver เจ๊งกว่าแพ็ค Standard อีกหรอขออนุญาตเป็นเก่าแต่เก่าก่อนนะครับ top price ร้อยเจ็ดสิบห้าขอรวมๆเกินร้อยพอไปเลย อาร์ ไน เอ็ม ดี แอล ได้ไหมล่ะ แค่สองล้านล้านคาดหวังเลยได้วะ ฮีโร่ อาเจน เอส ที ใครวะ คาร์ลอสเตเวสสิบสามล้านล้าน โอเค ใช้ได้ ถือว่าไม่แย่สำหรับเก่าแต่เก่าครับผมอามาแพ็คโกแพ็คที่คนเขาร่ำลือว่าใบแพ็คเนี่ยแหละที่ลั่น แล้วใบที่หนึ่งวีไปเลยครับผมร้อยหกแพ็คนี้ที่คนเขาร่ำลือว่าลั่นเราคนดูบอกว่ามันลั่น โอ้โหวันเดอร์บอย ฮอลแลนด์เซนเตอร์แบ็ก มีตั้งเป็นหลายตัวแล้วเสือกออกบวกเจ็ดให้กูด้วย เอาละไอ้ไอ้เหี้ยพวกมึงป้ายยากูปะเนี่ย อันไหนกูลิดแพ็คนี้จะเป็นตำนานการ์ดออ <laughs> การ์ดออขอโรเจ็ดให้เห็นหน่อยไป เฮีย ปุ๊บปุ๊บ ยี่สิบสี่ยูมาก็เจ๊งแล้วอ่ะอังกฤษ ซี เอ็ม โอ้โห ไอดีมึงอะไรครับเนี่ยน้องโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา M กู้สถานการณ์ก่อนเอาอึ๊บ ฮะ ยี่สิบล้านล้านแม่งเอ้ยไอหนึ่งกล่องครับผมเอเมรัลเอเมรัลมาเริ่มจาก M ก่อนขอ M ให้อุ่นใจ ป้าบ หุยสี่สิบเจ็ด ไปไปที่หนึ่ง เจ็ดถึงแปด สูตรโลโก้หาย ไปมาบาลังดอ เยอรมัน ซี เอ็ม ใครรวยวะเยอรมัน ซี เอ็ม โอ้โห อุ้ยมีมาเทด้วยนี่ว่าร้อยแปดวีขอเห็น แอล อี ก่อนได้ไหมทีมงานขอมากไปหรอ อุ๊บวันเดอร์บอย วันเดอร์บอยได้ลุ้นอังกฤษ ปีกซ้าย ใครอ่ะฟิลโฟเดนเนาะ โอ้โฟเดนยี่สิบสี่จุดเก้าล้านล้านก็ถือว่าได้อยู่ขอร้อยล้านล้านได้บอทีมงานมีไว้สวย แอล อี ได้ขอ แอล อี น้องคนนั้นบอกว่าให้เอาให้เอาแบบว่าแชทคนดูมามามาบัง rate การ์ดไปสุดท้ายว่ะโอเคเดี๋ยวดูว่าขังจริงเปล่านี้ใช้ครั้งที่สองนะมุกนี้ใช้ครั้งที่สองมันอยู่บนหน้าจอมาครับผมใบนี้อิช สุดเอาแชทคนดูมาบังวับ แอล อี แอล อี มา ใครวะ โอ้โหเย็ดเคคนละที่แน่โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยต้องรอต้องรอ M ขึ้นปะวะไอดีนี้ครับเอเมรอลอีกหนึ่งกล่องครับผมขอลั่นลั่นเพื่อเจ็ดถึงแปดจะลั่นเข้าไปเวิร์บทีมงานจังหวะทีมงานเผลอโลโก้หายแล้ววีไปเลยวับ เจ็ดถึงแปดกูขอการันตีแปดมาหน่อยยี่สิบสี่ยูสวิต อาโกโกขอการันตีแปดได้ป่ะขายออก แม่งไม่แปดให้กูเลยไป วุบ ยี่สิบสี่ยู โอ้โหโอ้โห มึงมาอีกแล้วเหรอ ปาสลิดไม่ใช่ปะเนี่ย สองเค ปรับเลทปะเนี่ยของดีอยู่ที่ใบท้ายเอ่อเน็ตเวทเปียโลครับผมห้าตัวนี้ได้ไหมทีมงานไปครับใบนี้อึช ยาฮู โอ้โหบาลังดอมาให้กูเลยมันกระตุกด้วยฮอลแลนด์หน้าต่ำ โยฮันครับ ก็ได้ก็ได้ ไอ้เหี้ยสุดสุดนี้แม่งมาจริงว่ะไอ้เหี้ยร้อยหกสิบแปดล้าน สองเค นี่ยังไม่รวม M มาดิเข้าไปเปิดเลย M อ่ะเอ๊บ M ได้สี่สิบโอเค สองเค ได้สองร้อยล้านล้านครับผมมาแพ็คโกกับ silver เราก็ลั่นได้นะแชทอ่ะดูดู M ก่อนแต่น้องๆแบบสายงบน้อยอยากจะเปิด M เท่าไหร่เนี่ย ปั๊บเข้าให้ได้สิบสี่ล้านล้านอันนี้สามถึงสิบเอ็ดได้สามไอ้สัตว์ต่ำสุดได้อันนี้มากู้สถานการณ์อ่ะได้รวมๆสิบสี่ล้านล้านครับแพ็คโก silver นะได้ใบแรกกูเปิดแบบไม่คิดเลย ใบแรกใบแรกแม่งไม่เคยดีให้ผมเลยผมเปิดแบบไม่คิดไปเลยเอา เอาบัลลังดอมาอีกเอาเอาอังกฤษเอาปีกซ้าย ใครวะ ยอนบานเออนี่ไงห้าร้อยเข้าสูตรป่ะขอขอปีแล้วขอปี แพ็คโก วุบ โอ้โหไอดอน ใครวะ สปอร์ติ้งด้วย โอ้ เอาไปก่อนหมอนทองก่อนจะเอา Legend of Europe อะเอาหมอนทองวิทยาไปก่อนเอาไปสุดท้ายแชทไอดีพี่ตะหมู top prize เจ็ดร้อยโลโก้หายไป แม่ง ตายอย่างสงบศพสีชมพูฝรั่งเศส เอส ที คิงคาริมเหรอ อุ้ยก็ถือว่าใช้ได้ใบนี้มากู้สถานการณ์การันตีขั้นต่ำหนึ่งล้านล้าน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยออกไอ้เหี้ย top เจ็ดร้อยออก ออกเป็นเซม่า จี ไอ ยู ให้กูเลยเหรอ Diamond Box ประจำเดือนมกราครับผมต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก นะมีคลาสใหม่อย่าง แอล อี มานะครับสองกล่องไปเลยเริ่มจาก M ไปก่อนนะคุณโด M ขั้นต่ำคือ สามสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมขอเปิดไปทีละอันแล้วกันขอหนึ่งร้อยยี่สิบแปดให้เห็นได้ป่ะทีมงานอิชกี่หน่วย แปดสิบห้าอุ้ยไม่แย่ว่ะพี่บีแปดสิบห้าล้านล้านไม่แย่นะพี่อ๊บ ฮะไอสัตว์อันที่สองให้กูสามสิบแปดแล้ว top prize ห้าสิบมีอยู่จริงหรือเปล่าเปิดรวดแล้วกัน อึ๊บ เออฮะออกร้อยสิบสี่ให้ใบหนึ่งกับร้อยสิบสองใบหนึ่งนะครับเราเริ่มจากร้อยสิบก่อนพี่พีบอกว่าเปิดดีมีโบนัสปีใหม่ครับผมเปิดดีสละอิครับผมสละอิดีเสมอไปเลยใบแรก แอล อี สเปน ปีกซ้ายใครวะ ใครวะ ไบรอันกิลไอเวน แอล อี มาหน่อย แอล อี มาหน่อย เฮ้ย แอล อี มาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเห็นธงก็ไม่รวยแล้วใครเนี่ย อูโอบีอีโอบีร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าราคาแปดล้านพี่ต้องรอราคาขึ้นว่ะพี่บีแล้วไปครับไปนี้อิช เรือ วับยี่สิบสี่ยู ฝรั่งเศสปีกขวา บาเยิร์นฮะ โอลิเซ่ โอเคได้อยู่โอลิเซ่ร้อยสามสิบเอ็ดแปดสิบล้านล้านว่ะพี่บีอาร์ไน แอล อี ไปของใหม่แกะกล่องไป แอล อี ให้กันหน่อย แอล อี ให้กันหน่อยปึ๊บ มา แอล อี ไปอีกแล้ว อิตาลีฮ่าแบ็คขวา โอ้โหสปาคอตต้ายี่สิบเจ็ดล้านล้านเลยเหรอเฮียสปาคอตต้าแม่งเอ้ยขอดีๆเกลือเยอะเออเฮีย แอล อี แม่งเกลือเหมือนกันนะเนี่ยไป โอ้โหเดอะบอยมาร้อยสิบสามเบลเยียม เควินเดอะบูเน่เจ็ดสิบล้านล้านไอ้เฮีย rate rate ก็ถือว่าใช้ได้แล้วว่ะ rate เจ๊ดำไปเมาหายแล้วไปเลยร้อยสิบสี่ขอดูปีก่อน ฮึบโอ้โหเบลลี่เจนเช็ดแค่ร้อยสิบสี่เบลลี่เจนมีใครรวยปะเนี่ยไม่ใช่โดแล้วรองเท้าสีม่วงเลวานหรอกูว่าฮาแลนด์หรือเปล่าเนี่ยโดขาแบบนี้แต่โดรองเท้าเขียวดิเบนเซม่า การ์ดใบเกือบดีสุดของแพ็ค สี่เค มึงได้แค่นี้เหรอวะแพ็ค สองจุดสี่ เค นะครับผม Diamond Box เออเปิด M ไปก่อนอิช สองจุดหนึ่ง ว่ะใบดีสุดก็คือการ์ดเออไม่มีดีสุดอ่ะอันนี้เปิดไปเถอะ อิช ห้าถึงแปดอ่ะมา ใบเดียวใบนั้นไม่ลำเลย อิช ไอ้เหี้ยคือไม่ให้กูลุ้นเลยคลิปจบไวจัดเอ้ยจะออกเงินก็คุ้มนะไม่ต้องหักภาษีเปิดเงินไปเลยคุ้มๆไอ้เหี้ย คุ้มเลยจบจบ อ่ะไปร้อยหกห้าถึงแปดไม่ต้องทำอะไรแล้ว งานไวเหรอวะกายยี่สิบสี่ยูฝรั่งเศส ปีกซ้ายไอ้เหี้ยโคมองมึงมาอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยตัวล็อก โอ้โหเจ็ดคุ้มสุดเลยเออสามร้อยไปขอทุกสูตรที่มีรูปชายคนนี้ดีเสมอพูดจริง อิช เอ้ยหุย สองร้อยสิบเก้า โอเค ไอ้สัตว์ สองร้อยโอเค สองร้อยยี่สิบมาครับวีขออนุญาตเปิดการเงินไปก่อนหนึ่งถึงสี่จุดห้าครับผม สองจุดสองไอ้เหี้ย rate ล็อกอาแกน reward ขอดีๆได้หรือเปล่าห้าถึงสิบขอห้าถึงสิบได้ห้าถึงสิบถ้าจะตามป่าขนาดนี้ top price สี่สิบห้าไป top price สี่สิบห้ามาโอ้โห ขอดีๆ welcome pass ทีมงานไอ้เหี้ย top price สามสิบลุ้นโคตรยาก ฮึบ ซีซี อิตาลี ฮะ อุ้ยเฮ้ยมาดูนี่บวกสิบได้ดิใช้ได้เฮียแต่มันก็ไม่ มันก็ยังไม่ตามความคาดหวังอ่ะเฮียแต่โอเคมเบลบวกสิบมาด้วยห้าถึงสิบออกบวกสิบ silver กับแพลตินัมกูเปิด M ไปก่อน ล้านสี่อ่ะเปิดทีละอันแล้วกัน Grand Reward ไปก่อนปะ Silver Welcome Pass อิชขอ M ได้ไหมล่ะ หกถึงสิบ Silver top price ร้อยเจ็ดสิบห้าคือดีสุด อันนี้คือ top price เจ็ดสิบกูขอ top price เจ็ดสิบได้ป่ะทีมงาน อิชขีอย่างน้อยได้บวกเก้าถึงบวกสิบมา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 เลดบังโดซื้อ ซื้อ มา เวจีเยอรมันกลางลุก ใครวะ โทนี่โค้ดโอ้โห ไอ้เหี้ยริเบอรี่ไม่ออกริเบอรี่ไม่ออกแปดไอ้เหี้ยเปิด welcome ให้หน่อยทำ quest หมดแล้ว ส่วน Emerald ครับผม Emerald Welcome Pass ได้อะไรเฮ้บ top price เจ็ดสิบห้าไอ้เหี้ยการันตีรวยเลย top price เจ็ดสิบห้าเนี่ย top เจ็ดสิบห้าคือดีสุดหรอไอ้เหี้ยเอาไปต่ออุ๊ยไอ้เหี้ยไอเดียไอ้มนมนมันมาจังอ่ะ top price เจ็ดสิบห้าบวกเงินไอ้เชี่ยการันตีความรวยครับทุกคนไปเลย M ได้ไหร่สองร้อยสามสิบอุบะห้าถึงสิบไปออกอะไรมาผมก็ดีใจหมดแหละตอนเนี้ยฟึบไฟมา hard work ว่ะ อาเจนกลางลุกไข่วะบอกแปดโอเค ได้อยู่อย่างน้อยก็ขายออกมาว่ะ top price เจ็ดสิบห้าว่ะ ไปเลย โลโก้หาย top price อิชไฟมายี่สิบสี่ยูเยอรมันกลางลุกฮะตัวล็อก ยาเมามูเสียล่า ล็อกไหมไม่รู้แต่มันลั่นนะดิน้อง ลั่นนะดิอุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลลาลูนดีซี
อีกละนะมือทองพี่วีมือทอง
ไอ้ดีลูกรักกาลีน่าจัด Grand Reward ครับผมใบนี้ วับสามถึงแปดมาอีกแล้วลอตเตอรี่ไปเลย Welcome top price เก้าสิบห้า top price เก้าสิบห้านี่คือเกือบดีสุดปะวะ ลองจากสี่สิบห้าได้ top เก้าสิบห้าหรอมีเปิดเลยแล้วกันนะ โลโก้หายสามถึงแปดออกบวกแปดมันก็รวยได้หมดปะวะการแบบเนี้ย ไปครับ ฟึ่งไฟมายี่สิบสี่ยูโปรตุเกสปีกขวา ตินเกา ไม่ใช่ปะตินเกาปะวะ โอเคคริสเตียโนบังโดครับ เจ้าของไอดีนี้เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นาน top price เก้าสิบห้าว่ะคนโดวบโอ้โหยี่สิบสี่ยูฝรั่งเศส หน้าต่ำอองตวงกิ๊กมัง แปดสิบเก้าล้านเองเหรอ ก็ได้แหละ มีกล่อง Gold Emerald Diamond แล้วก็เก่าแต่เก่าครับผม เปิดทีละใบแล้วไม่มา เปิดรวดแล้วกัน เอายี่สิบสี่ล้านล้าน ใช่ไหมเนี่ยเจ็ดถึงห้าได้สามสิบไอ้เจ็ดถึงห้าได้ยี่สิบสามล้านล้าน โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ แค่เก่าแต่เก่า M แค่ M อย่างเดียวก็คุ้มแล้วเอามาเริ่มจาก Welcome Pass ก่อนนะครับ Grand Reward เอ๊บ ห้าถึงสิบมาอีกแล้ว ไอ ดี ไอ ดี พีพีกูชอบจัดเลย เอาแพ็คโกไปก่อน top price สองร้อยคือดีสุด เอ้ยเฮ้ย top price สองร้อยแพ็คโกไอ้เหี้ยมาดิ top price มาแล้ว วุบ <laughs> คนดีจ๋าพี่มาแล้วบวกสิบเออ คนดีจ๋าพี่มาแล้วสละอีดีเสมอไป yes ได้ M มือขึ้นแพ็คนี้จริงๆ แต่รอของข้างในก่อนไอ้เหี้ยได้ M เปิด M ไปก่อนเลยให้พี่วีอุ่นใจว่ะ ได้ M ก็คุ้มแล้ว มาดิ สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน พี่วี พี่พีวีมาแล้วพี่ห้าถึงสิบหรอ ไฟมาให้กูหน่อย ไฟมาเฮจีไป สเปน ปีกซ้ายใครวะ มึงใครดิ โอ้โหอายาซาเบาไอ้สัสแชทบอกว่าเปิดเราไปห้าสิบก่อน ไป FC เกาหลีอาตีซอน แพงปะวะ แปดสิบสามล้าน เฮ้ย Emerald แปดสิบสามล้านเลยเหรอ คุ้มนะเนี่ย การ์ดจากกล่องสี่ใบแดง top price สองร้อยคนโด รวยหรือไม่ ไป ขอดีๆ โอ้โหยี่สิบสี่ยู อิตาลีไม่ ไอ้เหี้ย โอ้ยสี่แบงค์แดงได้ห้าสิบห้าล้านล้าน ไม่แย่ดิพี่พีอ๋อเขาซื้อไว้แล้ว นี่เปิดอันนี้อันเดียว Welcome Pass กล่อง diamond ไอดีสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ไป วบ กูตายอย่างสงบเมสซี่ซีซีสิบก็พอได้อยู่ฟอรันเออฟอรันซีซีขอฟอรันได้หรือเปล่า เฮจีเออกูจะเป็นลมอาเจนเมสซี่เหรอ กูปีนี้พลังไม่ไม่ลั่นเท่าซีซีดิสองพันสี่ เก้าสิบล้านล้านได้อยู่แม้เมสซี่ เอช จี สิบกล่อง Emerald ครับผมดีสุดคือ top price เจ็ดสิบห้ากลางๆคือ top price หนึ่งร้อยห้าสิบแย่สุดคือ top price ห้าสิบครับผมอิช ไอสัตว์ M มาขอ M อีกอันหนึ่งได้ไหมล่ะทีมงานของมีน วับ เจ็ดสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบล้านล้านครับผมจากกล่อง Emerald ฟึบ หุยสองหน่วยเฮ้ย ไอ้เชี่ย Emerald <laughs> Emerald ร้อยเก้าสิบเก้าล้านล้านร้อยเจ็ดนี่กูแบบหาคนรวยยากจัดเลยเอาไป ร้อยเจ็ด วุบ Wonder Boy โปรตุเกส ไอ้เหี้ยเปโดเนโต้ โอ้โปรตุเกสปีขวา ขอโดให้สุดหล่อของผมหน่อยมาใบนี้สองใบสุดท้าย แอล อี มาไหมโอ้โหยี่สิบสี่ยูมาแต่ไกลเลยควิชช่าอ๋อแพงปะวะ โอ้โหสิบห้าล้านล้านว่ะควิชช่าคาวารัสคีเลียอ่ะใบสุดท้ายไปครับ เพิ่มโอ้โหเฮจี อังกฤษแฮร์รี่เคนโอ้โหตัวที่เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบสามล้านล้าน แฮร์รี่อวนว่ะ สองจุดสี่เค ได้แปดสิบสามล้านล้าน Welcome Pass อีกหนึ่งกล่องกับ Emerald อีกหนึ่งกล่องนะดีนี้สิบหกล้านล้านถึงหกสิบสี่ล้านล้านครับผมจากกล่อง Emerald นะคนโด ไอ้เหี้ยต่ำกว่ายี่สิบโอ้ยโอ๊ตอ่ะเปิดไปเลยเหี้ยไม่ลำเลยไอ้สัตว์ อีอุ้ย มาล้างเกลือแล้วกูเข้าไปทีเผลอครับผมโลโก้หายแล้ววีไปเลยสูตรนี้ดีเสมอนะโอ๊ตไป วุบไฟมาเบสลีเจนอิตาลีโกโอ้โห ดอนนาลูมา บวกเจ็ดด้วยเปิดรูปพี่จูดมากู้สถานการณ์ร้อยแปดกูขอดูปีเฉยๆก่อนเลยกูขอดูปีแล้วกูซ่อนจอวุบยี่สิบสี่ยูโอ้โหยี่สิบสี่ยูมีตัวอะไรรวยหรอตัวขาวไม่ใช่ไม่เกินสิบล้านล้านให้เดาโอ้โหร้อยยี่สิบสี่ เย็ดเคใครเนี่ยกิมาเนสฮาลันฮาลันดืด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  ฮาฮาฮาแลน วับ แอล อี แอล อี แอล อี มาแล้วน้อง แอล อี มาแล้วน้องเอ้ย ฮาลันฮาลันฮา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 แลน แอล อี มาแล้ว งานเน้นเลยงานเน้น เห็นรองเท้ากูก็น้ำตาจะไหลแล้วว่ะไอสัตว์เอ้ยนาโปลีหรอโอ้โหไม่ใช่นาโปลีด้วยเชี่ยใครวะไม่เกินสิบแน่ ปับหุยลุกแม่นโอ้โหสามสิบสองแพ็ค สอง เค เอ็ม ได้สิบหกขอสักสองร้อยสามสิบบวกบวกอ่ะถ้าสองร้อยสามสิบบวกบวกคือมีรอบหน้าใช่ไหมโอ๊ตเมาส์หายแล้วกูกดเลยนะต่ำกว่านั้นไม่มีแล้วอ่ะต่ำกว่านั้นไม่มีแล้วไป ทีมงาน มาดิโอ๊ตสองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านล้าน สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านล้านสวย